เข้ามาสถานที่แรกที่เราจะ เข้าไปไหว้ไอ้ไข่นะคะ ก็จะมี ที่ บูชาดอกไม้ตามกำลังศรัทธานะคะ เสร็จแล้ว ตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดไอ้ไข่ จังหวัดนครศรีธรรมราชกันนะคะ ไหว้ ตรงนี้ก็คือจุดธูป3ดอกนะคะ แล้วก็ นำดอกไม้ วาง นำดอกไม้วางตรงนี้นะคะ วางเสร็จแล้วเราก็จะเดินขึ้นมา ที่ ข้างบนเพื่อที่จะปิดทอง ไอ้ไข่ กันค่ะ สาธุ นะคะ
รางวัลที่หนึ่งงวดนี้เอามาเลย
ครับผม เป็นกระเป๋าเราโชคดีเลย ครับผมโชคดีนะครับผม โล่งใจด้วย
ขอให้บารมีล้นเหลือ ขอให้ข้าพเจ้าร่ำรวย เงินทองมากมี ล้นเหลือ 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 ร่ำรวย ร่ำรวย ร่ำรวยรุ่งเรืองมหาศาล ขอให้เดินทาง ลงไปสู่เป้าหมาย
ไทยนั่นไง
ขอให้เดินทางไปสู่เป้าหมาย
ร่ำรวยร่ำรวยขึ้นกันนะ อายุหากิน
เหลืออยู่ เหลือกินเด้อ เดินทางไปสู่จุดหมาย ให้รุ่งให้เรื่อง
ขึ้นไข่
คาถา บูชาไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะคะ รอบๆก็จะเป็น ที่คนมาแก้บนกันนะคะ จุดประทัด บรรยากาศตอนนี้อากาศเย็นสบายในเวลาประมาณ 5 โมงเย็น ตรงนั้นจะเห็นไก่เป็นจำนวนมาก มีผู้ที่ได้รับ ความสำเร็จเมื่อมาแก้บนแล้วก็จะนำไก่ มาบูชานะคะ จะเห็นว่ามีไก่เยอะมากทางโน้น ทางนี้ก็จะมีการเสี่ยงโชค สำหรับวัตถุมงคลนั้น เวลานี้ 5 โมงเย็นละ 17 นาฬิกาแล้วเขาก็จะปิดแล้วนะคะ ไม่ได้เข้าชมกัน ภาพของวัดเจดีย์ไอ้ไข่ตรงนี้จะเป็นไก่ที่ผู้ที่ประสบความสำเร็จนะคะก็เอามาแก้บน ช้างก็มีเยอะมากๆเป็นที่นับถือของพี่น้องประชาชนทั่วไป ด้านหลังก็บรรยากาศดีมากเลยค่ะอยู่ติดภูเขา บริเวณรอบๆสวยงามมากมาชมภาพบรรยากาศรอบๆวัดไอ้ไข่กันนะคะมีไก่ลายล้อมบรรยากาศดีมากนะคะ อากาศเย็นสบาย